ไอ้โกโก้มันอยากเข้ากล้องครับ อย่าโดด อย่าโดด อย่าโดน อยู่เฉยๆ สะลึมแล้ว สะลึมแล้วนี่ นั่นน่ะ มันชักละ มันชักละ โอ้ มันชักละ ชักละ มันชักแล้วครับผม โอ้ มันชักใหญ่เลย โอ้ย ชักแล้ว โอ้ย ชัก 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 โอ้ย ชัก นี่ชักงอเลย โอ้ย โกโก้มันเป็นไรวะ โกโก้หมานรก ใช่ไหม โกโก้หมานรก มัน โอ้ย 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 ดิ้น ดิ้น ดิ้นใหญ่เลย อย่าไปไล่ไก่นะ เข้าใจไหม ดัง บอกมื่นยิบเองเลย เฮ้ย ไอ้โก้ ครับผม วันนี้ก็พบกับช่องปั๋งคุง Channel เช่นเคยและเคยเช่นครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตยามเช้าครับผม ที่สดใส ไม่หนาวเลยครับผม หน้าหนาวแต่ไม่หนาวเลยครับผม ดูดิ ถอดเสื้ออาบน้ำด้วย โหย อะไรมันช่างเย็นสบายแบบนี้ ด้านหลังนี่จุดไฟนี่ไหม้เลยนะครับผม ไหม้เลยเนี่ย ลองจุดดูไหมครับ <laughs> โอเคครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม วันนี้ช่องปั๋งคุง Channel ขอตัวไปทำงานก่อนครับผม สวัสดีครับ